สวัสดีครับ FC ช่องกานต์ บ้านนา 95 นะครับ วันนี้นะครับจะมาเสนอ คลิป แนวทางนะครับ เป็น แนวทางเลขดับนะครับ FC เป็นสูตรคำนวณนะครับ FC เป็นแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็เป็นสูตรคำนวณนะครับเลขดับบนล่างนะครับ ลองรับไว้พิจารณานะครับ FC นะครับ เดี๋ยวไปรับไปชมกันเลยนะครับ FC แนวทางเลขดับนะครับชุดนี้นะครับ FC มันจะเดินดีมาหลายงวดอยู่นะครับ แต่ พอเอามาขึ้นเวทีนะครับ FC งวดล่าสุดนะครับ ดับล่างเอาอยู่นะครับดับล่างเอาอยู่ ดับบนเอาไม่อยู่นะครับดับตัวตรงนะครับ FC ดับตัวตรงนะครับ ดับบนไม่อยู่ก็คือ4 5นะครับแต่ดับล่างเอาอยู่นะครับดับล่างเอาอยู่หมดเลยนะครับ FC ก็มีหลุดก็คือ ดับบนเอาไม่อยู่นะครับเป็นสูตรคำนวณนะครับเป็นการคาดการณ์นะครับ เป็นการคาดการณ์คาดคะเนนะครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับว่า จะดับอยู่ไหมนะครับผมแต่บางทีเราทำย้อนหลังเนี่ยมันเข้ามันเอาอยู่นะครับแต่พอไปข้างหน้าเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ FC อันนี้ก็เลยลองเอามา ลงให้นะครับเป็น EP ที่2นะครับเพราะรอบแรกเนี่ยก็คือ บนเอาไม่อยู่นะครับ เอาอยู่เฉพาะ2ตัวท้ายเลขล่างนะครับรอบนี้ FC ก็ลองรับไว้พิจารณานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นสูตรคำนวณนะครับของตัวเลขนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นะฮะ แต่ดูเป็นแนวทางก่อนก็ได้นะครับเพราะกองสลากบอกตรงนะครับกองสลากไม่มีเลขดับนะครับ FC ไม่มีเลขดับอันนี้ชมเพื่อความบันเทิงไปก่อนก็ได้นะครับ อาจจะไปตรงกับตัวเด่นของ FC หรือท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับก็ ดับชนเด่นก็เล่นเด่นไปเลยนะครับ เพราะเลขดับที่กองสลากไม่มีอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางทางช่องนำเสนอเป็นสื่อกลางให้พิจารณาเฉยๆนะครับ FC เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ครับผมนี่นะครับเป็นแนวทางเลขดับอันนี้สถิติเก่านะครับ FC สถิติเก่านะครับแนวทางเลขดับบนล่างตัวตรงนะครับ ดับล่างเอาอยู่นะครับดับล่างเอาอยู่นะครับ ในนี้ไม่มี37นะครับดับไม่อยู่ก็คือ45นะครับ นะครับผิด ให้งวดแรกนะครับ FC ช่องการ สมุนไพรนะฮะ95เปลี่ยนเป็นชื่อช่องการบ้านนา 95นะครับ FC นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสถิติย้อนหลังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ FC ชอบก็จัดนะครับขัดก็ผ่านนะครับแต่กองสลากไม่มีเลขดับนะครับ FC นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับทางช่องเป็นสื่อกลางนำเสนอนะครับเดี๋ยวไปดู ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ FC นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือผมจะแยกนะครับจะแยกออกเป็น ดับบนดับล่างไปเลยนะครับ สักครู่นะครับ FC แคปหน้าจอไปเลยครับ ดับบนนะครับ เป็นชุดเดียวกันนะฮะดับตัวตรงนะครับแต่ผมแยก ดับล่างให้ดับบนให้อย่างนี้เฉยนะครับ FC นะครับเพราะอันเก่าผมเอามารวมกันเลยดับบนล่างไปเลยทีนี้ผมจะแยกออกมาเป็นขั้นนะครับเป็นเวลาผิดถูกจะได้ติ๊กง่ายๆนะครับ ให้งวดแรกหลุดนะครับ FC นี่ให้งวดแรกหลุดนะครับ อันนี้งวดที่2นะครับงวดที่2นะครับก่อนหน้านั้นเอาอยู่นะฮะเอาอยู่หลายงวดอยู่นะครับ FC พอขึ้นเวทีงวดแรก งวดแรกวันที่16พฤศจิกายน2568หลุดนะครับ อันนี้จะเดินไหมนะครับ FC จะดับอยู่ไหมเพราะว่าเป็นหวยสัญจรนะครับแต่กองสลากไม่มีเลขดับนะครับ FC ดูไว้เป็นแนวทางก็พอนะครับ เชื่อสัก 1% ก็พอฮะเพราะยังไงกองสลากก็ไม่มีเลขดับอยู่แล้วนะ แล้วก็อันนี้ดับล่างนะครับดับล่างนี่เอาอยู่หลายงวดนะครับเอาอยู่หลายงวด นะครับแต่ผมมาลงช่องก็คืองวดแรกนะครับงวดแรกก็งวดเดียวกันก็ วันที่16พฤศจิกายน2568อันนี้งวดแรกที่ผมเอาลงช่องนะครับ ปรากฏว่าเอาอยู่นะฮะดับเอาอยู่ นี่นะครับดับล่างแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ดับล่างก็จะมี58นะครับดับตัวตรงนะครับเนาะ58 61 74นะครับ87 90 03 16 29 32 45นะครับ 40 51 62 73 84 95 06 17 28 39นะครับอันนี้คือดับล่างนะครับ FC นี่ดับบนก็ชุดเดียวกันนั่นแหละครับตัวเดียวกันเลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมเทียบสถิติเก่านี่นะครับ สถิติ นี่นะครับ หมวดเก่านะครับ ดับล่างเอาอยู่นะครับ ดับล่างเอาอยู่ ดับบนเอาไม่อยู่นะครับ ดับล่าง เดินดีนะครับดับล่างเดินดีนะครับดับบนดับไปแล้วหนึ่งงวดนะฮะ เอาขึ้นเวที งวดแรกก็ดับเลยครับ ดับบนแต่ดับล่างเอาอยู่นะครับ FC แคปหน้าจอไว้เลยนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางในการหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1ธันวาคม2568นี้เท่านั้นนะครับ FC ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวอย่างของช่องที่นำเสนอนะเป็นแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับเป็นการคาดคะเนล่วงหน้านะครับ แต่ถ้าใครชอบก็เบาหน่อยก็ได้นะครับหรือว่าไปโดนเลขเด่นเลขดังของ ท่าน FC นะครับหรือท่านผู้ชมนะครับพี่ป้าน้าอาท่านใดก็ จัดเลยก็ได้นะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับ FC นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับช่อง กานต์บ้านนา 95 นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆของช่องนะครับ FC ครับผมแคปหน้าจอไปเลยจ้ะแคปไปเลยนะฮะ ดับบนดับล่างนะครับเป็นชุดเดียวกันนะครับตัวเลขเดียวกันเลยนะครับดับตัวตรงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ครับ FC สุดท้ายนี้นะครับ ฝากช่องกานต์บ้านนา 95 นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องกานต์บ้านนา 95 ด้วยนะครับ ขออวยพรนะครับ ขออวยพรให้ FC ทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังใจหมายนะครับ สมปรารถนาทุกประการนะครับ ให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ จิบจับลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 กันทุกคนนะครับ FC สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ